นมัตถุรัตนตยสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สวัสดี เพื่อนสัตมิกทุกรูป
เออ
แล้วก็เจริญพรมายัง
งามบ่เห็น
อุบาสิกา ที่อยู่วัดป่านาขามทุกท่าน แล้วก็ รวมไปถึงญาติโยม ที่อยู่ทางบ้านที่ ไม่ได้มีโอกาสมาสู่สถานที่จริง แต่ได้มีโอกาสอาศัย ญาติธรรม เป็นสื่อ เพื่อให้ เกิด มีการได้พูดได้คุยได้เห็น ในภาพที่ ไม่สามารถจะมาถึงสถานที่นี้ได้นะ <coughs> เมื่อตอนกลางวัน เราคุยกันไปแล้วนะ เรื่องของการปฏิบัติ ที่ท่านที่เราพูดถึงคือการเจริญ สมถะบ้างวิปัสสนาบ้าง พอจะรู้ความหมายแล้วนะระหว่างสมถะกับวิปัสสนา มีความหมายอย่างไร สมถะคือ การทำจิตให้สงบ อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ในกรรมฐานสี่สิบอย่าง สี่สิบอย่างมีอะไรบ้างนั่นก็แสดงไว้นะ ก็คือเรื่องของ กสิณสิบอสุภะสิบ แล้วก็อนุสติสิบ สามสิบแล้วใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของ การเจริญกรรมฐานที่ ที่เรียกว่า พรหมวิหารสี่ธาตุ อาหารเรเปกูลสัญญาความสำคัญในอาหารโดยความไม่งามนะ แล้วก็รูปฌานสี่ รวมเป็นกรรมฐานฝ่ายสมถะเนี่ยสี่สิบ ที่เห็นเนี่ยนะ มากสิณสิบอสุภะสิบ อนุสติสิบพรหมวิหารสี่ธาตุ อาหารเรเปกูลสัญญาแล้วก็อรูปฌานสี่ รวมแล้วเนี่ยในฝ่ายสมถกรรมฐานเนี่ยเขาจะมีกรรมฐานอยู่ สี่สิบประเภท ตามจริตตามอัตยาศัย ของแต่ละท่านที่ต้องการเจริญทำให้จิตสงบอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง <coughs> ที่เราเรียกว่าสมถกรรมฐานนั่นเอง ในส่วนสมถกรรมฐานนี่ละอะไร ละกิเลสที่เรียกว่า ปริยุทธานะ นะที่กลุ่นอยู่ในใจ เมื่อกลางวันยังไม่ได้พูดเรื่องถึงเรื่องกิเลสพวกนี้ กิเลสเนี่ยมันมีสามระดับ สามประเภทใหญ่ๆ นะกิเลสอย่างหยาบ อย่างหยาบ อย่างหยาบนี่คือยังไง ล่วงออกมาทางกายทางวาจา ให้คนอื่นเขาทราบได้ว่าคนนี้เกิดกิเลส กิเลสอย่างนี้เรียกว่า วีติกมกิเลส เป็นศัพท์หน่อยนะ เป็นศัพท์หน่อยนึง <coughs> วิติกมะนี่คือการก้าวล่วงออกมาทางกายทางวาจาให้คนอื่นเขารู้ได้ ว่าคนนี้โกรธแล้ว นะ คนนี้โลภแล้ว คนนี้ชอบแล้ว คนนี้เกลียดแล้ว ลักษณะเนี้ย ที่เป็นเหตุให้คนอื่นเขาเห็น หรือได้ยิน แล้วทำให้คนนั้นรู้ได้เลยว่าเนี่ยคนนี้โกรธ นะ กิเลสแบบนี้เรียกว่า วีติกมกิเลส นะ กิเลสที่ล่วงออกมาทางกายทางวาจา ให้คนอื่นเขารู้ได้นะ อันนี้เรียกว่ากิเลสอย่างหยาบนะ อย่างหยาบ กิเลสอย่างกลาง เรียกว่าปริยุทธานกิเลสนะ กิเลสประเภทนี้นะ คนอื่นไม่รู้ นะ คนอื่นไม่รู้ แต่ตัวเจ้าของอ่ะรู้ ว่าฉันเนี่ยชอบ ฉันเนี่ยโกรธนะ แต่คนอื่นไม่รู้นะ คนอื่นรู้ไม่ได้ กิเลสอย่างนี้เรียกว่ากิเลสอย่างกลาง กิเลสแบบนี้ การ ที่จะให้กิเลสแบบนี้บรรเทาได้เนี่ย ก็คือ การเจริญสมาธิ การเจริญสมาธิ ทำให้กิเลสเรียกว่าปริยุทธานะเนี่ย บรรเทาเบาบางไปได้ นะ แล้วก็ทำให้กิเลสอย่างหยาบที่ออกมาทางกายวาจาเนี่ยบรรเทาไปด้วย นะ แต่กิเลสอย่างหยาบอย่างเมื่อกี้ที่พูดตอนแรกนี้ที่ล่วงออกมาทางกายทางวาจาเนี่ย เขาละได้ด้วยศีล นะ ศีลเป็นส่วนหนึ่งทำให้กิเลสที่เรียกว่าที่ล่วงออกมาทางกายทางวาจาเนี่ยบรรเทาไปได้ นะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ว่าต้องอาศัยสมาธิเพิ่มมาด้วยหรือสติเพิ่มมาด้วยกิเลสที่เรียกว่าปริยุทธานะก็ดีวิติกมะก็ดีเนี่ยถึงจะบรรเทาเบาบางไปได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นสมาธิที่เป็นขั้น ระดับถึงอุปจารสมาธิแล้วก็อัปปนาสมาธิคือแนบแน่นแล้วเนี่ย กิเลสที่เป็นปริยุทธานะเนี่ยถึงจะสงบระงับไปได้เรียกว่านิวรณ์สงบระงับไปได้ แต่ว่ามันมีกิเลสประเภทหนึ่งเนี่ย ที่สมถกรรมฐาน ไม่สามารถทำลายไปได้เลย ไม่สามารถทำลายไปได้เลยไม่สามารถทำให้กิเลสพวกนี้สะเทือนเลย กิเลสตัวที่สามที่เป็นกิเลสละเอียดท่านเรียกว่า อนุสัยกิเลส กิเลสมีสามอย่างนะ วิติกมะปริยุทธานะแล้วก็ อนุสัย กิเลสที่เป็นอนุสัยเนี่ย เจริญสมถะขนาดไหน เจริญกรรมฐานที่เป็นกรรมฐานสี่สิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถจะทำให้กิเลสที่เป็นอนุสัยน่ะสะเทือนได้เลย สะเทือนไม่ได้เลย นอนเนื่องอยู่ตลอดเลย เนี่ยนอนเนื่องอยู่ตลอดเลย กิเลสแบบนี้ละเอียดนะซึ่งกิเลสประเภทนี้จะถูกสะเทือนได้ก็ด้วยอาศัยการเจริญ วิปัสสนาอย่างเดียวเลย ต้องอาศัยปัญญาที่ไปเห็นแจ้ง รูปนามตามความเป็นจริง นะรูปนามตามความเป็นจริงโดยความที่เห็นว่ารูปนามไม่เที่ยง รูปนามเป็นทุกข์รูปนามเป็น อนัตตาคือไม่มีตัวไม่มีตนคือมีแต่รูปธรรมนามธรรมนะ กิเลสแบบนี้เราถึงจะสำลอกหรือเบาบางบรรเทาลงไปได้ แต่การบรรเทากิเลสแบบนี้เนี่ย มันเป็นการบรรเทาชั่วขณะขณะ ที่เรียกว่าละชั่วขณะขณะถ้าบาลีเขาเรียกว่าตทังคะปหาน มันมีการละแบบข่มไว้ เรียกว่าวิขำพนะวิขำพนะคือการข่มไว้ ข่มไว้ก็คือเนี่ย อาศัยกรรมฐานสี่สิบอย่างข้างบนคือข่มไว้เฉย อุปมาท่านเหมือนกับมาเอาหินเนี่ย หรือว่ากระถางต้นไม้เนี่ยไปทับบนกอหญ้า ตอนที่เอาหินไปทับบนกอหญ้าหรือเอากระถางไปทับบนกอหญ้าเนี่ยถามว่าหญ้ามันงอกไหม งอกได้ไหม
บ่
งอกไม่ได้ แต่ว่ามันตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตาย คือการที่มันข่มไว้ทับไว้นั่นแหละด้วยอำนาจของสมาธินั่นแหละ กิเลสแบบเนี้ยงอกไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ตาย ทำไมจึงไม่ตายล่ะก็ลองเอาออกมาเนี่ย สักพักหนึ่งมันเดี๋ยวก็มันก็ งามขึ้นมาใหม่แต่มันงามเดี๋ยวนั้นเลยไหมยัง ไม่ใช่ปุ๊บมาพอกำลังเหี่ยวปุ๊บใช่ไหมออกปุ๊บงามปั๊บเลยไม่ใช่ใช่ไหมมันต้องมีเวลาให้มันหน่อยเหมือนกันแหละตอนที่เขาเจริญสมาธิ จนกระทั่งเกิด อารมณ์ที่เรียกว่า อุปจาระหรืออัปปนาสมาธิคือแนบแน่นเนี่ยกิเลสแบบนี้สยบเลยนะสยบไม่เกิดไม่ฟุ้งไม่ฟุ้งเลย นะเรียกว่าสยบในฐานะที่ว่าอาศัยสมาธิเป็นตัวช่วย นะแต่พอออกมาสักพักหนึ่งนะ สักพักหนึ่งนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งสองวันปุ๊บ ถ้าไม่มีการเจริญต่อมันก็จะมี การงอกเงยขึ้นมาใหม่มันเหมือนเอา เอาหินออกมาแล้วนะก็หญ้าก็งอกขึ้นมาใหม่ได้ <coughs> แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่การเอาไปทับนะ เป็นการทำลายรากเลย เป็นการทำลายรากทำลายอนุสัยเลย นะกิเลสตัวนี้ก็คือต่อให้ ทำยังไงก็ไม่งอกแล้ว มันเหมือนเอาหญ้าเอาอะไรไปฆ่าหญ้าใช่ไหม ว่าถึงจะจะอยู่ในสภาพไหนจะมี หินไปทับหรือไม่ก็ตามหญ้ามันก็ตาย นะถึงรากถึงโคนอ่ะพูดง่ายๆนะเหมือนเอายาฆ่าหญ้าไป ไปฆ่าหญ้ามันจนไม่สามารถจะงอกเงยขึ้นมาได้แล้วแหละอย่างเงี้ยนะมันเหมือนกับประมาณเหมือนการที่ มีปัญญาเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ สามารถจะละอนุสัยได้แต่ว่าละเบื้องต้นนะคือตอนที่เจริญวิปัสสนาไปเรื่อยๆขณะที่เห็นเป็นรูปเป็นนามเห็นรูปนามไม่เที่ยงเห็นรูปนามเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นระยะระยะแบบเนี้ย การละแบบนี้เรียกว่าตทังคะปหาน เมื่อกี้วิขำพนะคือข่ม คือสมาธิคือข่ม แต่วิปัสสนาคือละเป็นตทังคะตทังคะประหารไป จนกระทั่งวิปัสสนาญาณเกิดนะ ลำดับญาณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่งถึงวิถีหนึ่งที่เรียกว่า วิถีที่จะบรรลุมรรคอะนะ วิถีนั้นนั่นแหละ นะในคือคือพอถึงญาณสุดท้ายนะ อ่าสังขารุเบกขาญาณแล้วเข้าขึ้นสู่ อนุโลมโคตภูแล้วก็มรรคผลเกิดขึ้นอันนี้ จากจากตทังคประหารคือละชั่วขณะขณะเนี่ยกลายเป็นสมุจเฉทประหารในขณะที่มรรคจิตเกิด นะเมื่อมรรคจิตเกิดปุ๊บเนี่ย นะผลจิตก็คือความเป็นบุคคลที่เป็นพิเศษก็คือเป็นโสดาบันบุคคล สกทาคามีบุคคลอนาคามีบุคคลหรือว่าแม้กระทั่งถึงสุดท้ายคือเป็นพระอรหันต์นะกิเลสก็ละคาบเลย การละกิเลสของพระอริยบุคคลแต่ละประเภทเนี่ย ละไม่เท่ากัน อย่างพระโสดาบันนะถ้าเป็นสังโยชน์สิบก็ละไปสามแล้ว ก็คือ สักกายทิฏฐิ แล้วก็วิจิกิจฉาแล้วก็ศีลปตปามาส ก็ละได้แต่ ผมยังไม่ลงรายละเอียดนะเดี๋ยวจะไปใหญ่ นะให้รู้กิเลสพวกนี้ถูกละไปแล้วด้วยอำนาจของโสดาปัตติมรรคนะโสดาปัตติผล อันนี้พอถึงวิถีมรรคปุ๊บกิเลสพวกนี้ถูกตัดออกไปเลย พอตัดไปแล้วเนี่ย กิเลสแบบนี้นะถ้าเป็นในฝ่ายของอภิธรรมเนี่ย ไอโลภะสี่ดวงที่จะเป็นเหตุให้ไปตกนรกตกอบายเนี่ย ถูกพระโสดาบันละไปเลย ถูกโสดาบันละไปเลย ถึงจะเกิดกิเลสก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว จากแปดเกิดได้แค่สี่ ไอ้สี่ที่เหลือนี่ ถูกหายไปละไม่มาเกิดอีกเลย นะเรียกว่าต่อไปเนี่ยบุคคลนี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ธรรมที่จะเป็นพระอรหันต์ นะกิเลสแบบนี้ไม่ทำให้เกิดกิเลสของเราอย่างอย่างโลภะของเราเนี่ย ยังเป็นเหตุให้ไปอบายอยู่ นะแต่โลภะของพระโสดาบันที่ยังเกิดความยินดียินร้ายอยู่ ยังชอบใจอยู่ยังยินดีของสวยของงามอยู่ของท่านเนี่ย ถึงเกิดกิเลสแบบนี้แต่ว่ากิเลสแบบนี้ไม่เป็นเหตุให้ไปอบายเพราะกิเลสของท่านเนี่ยไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดแล้ว นะไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดแล้วของเรายังประกอบด้วยความเห็นผิดอยู่ นะก็เลยเป็นเหตุให้ยังต้องไปตกนรกตกอบายได้ นั้นถ้าใครต้องการจะ ปิดประตูอบายนะ ก็ต้องละกิเลสที่เรียกว่าอนุสัยกิเลสนะโดยการเจริญวิปัสสนานะส่วนสมถะไม่สามารถจะทำลายกิเลสพวกนี้ได้นะบอกให้ นะต่อให้คุณเจริญฌานขนาดไหนได้ฌานขนาดไหนรูปอรูปฌานขนาดไหนเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำให้กิเลสพวกนี้ที่เป็นอนุสัยเนี่ย ถูกบรรเทาถูกถอนไปได้เลยนะ เพราะนั้น ต้องรู้เลยว่าประโยชน์ในการเจริญกรรมฐานของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยต้องมีทิศทางหน่อย นะไม่ใช่ปฏิบัติยังไงก็บรรลุปฏิบัติยังไงก็เห็นได้เข้าใจได้ไม่ใช่ นะเคยได้ยินไหมปฏิบัติยังไงก็ถึงกันหมด เออ ถามว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้าจุดประมาณเหมือนเรา จะนั่งรถโดยสาร จากจากใต้ไปเหนือ จากใต้ไปเหนือ อย่างถ้าเป็นที่เหนือของของประเทศลาวคือจังหวัดอะไร
ซำเหนือ
อ่าซำเหนือใช่ไหม
โดย
อ่ะ ถามว่ารถทุกคันมันไปซำเหนือหมดป่ะ
บ่
บอกใช่ไหมเหมือนประเทศไทยก็เหมือนกัน ถ้าประเทศไทยก็คือสูงสุดก็คือสูงสุดแดนสยาม ประเทศอะไรยังเชียงรายหรือเชียงใหม่หรือว่าสุดไอสูงสุดอะ ถามว่าทุกคันเนี่ยที่เราจะขึ้นไปเนี่ยจากภาคกลางหรือภาคใต้ก็เถอะ ถามว่ามันไปที่นั่นถึงเหมือนกันหมดไหม ขึ้นคันไหนก็ไปถึงนั่นหรือเปล่า
โดยแม่นละ คันว่าตั้ง ตั้งไปก็ไปฮอด
เนอะ แม่นบอ
โดย
ถ้าเอาสมมติเราไปขึ้นที่สถานีถ้าเป็นประเทศไทยก็หมอชิด ขึ้นคันไหนก็ได้วะไปถึงนู่นหมด อันนี้สายหน้านี่ว่าใช่วะ
โดยแม่นละ
ใช่
คันในเมื่อกรณีบุคคลนั้นจะไปส่งก็สามารถไปถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังจะพูดถึงอุปมาอย่าไปแตะอุปมาสิ เหมือนเราขึ้นคันไหนก็ได้ไปคันนี้ก็ได้วะไปคันนี้ก็ได้นะขึ้นไปเลยแล้วก็ตีตั๋วเข้าไปเนี่ยร้อยสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่นะ มันจะไปสุโขทัยกันหมดเปล่ามันจะไปซำเหนือกันหมดหรือเปล่า ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกใช่ไหมเพราะนั้นการจะขึ้นไปถึงที่นู่นได้มันต้องขึ้นให้ถูกคัน ใช่ไหมเหมือนเหมือนเราไปขึ้นสถานีคันไหนก็ได้วะคันนี้ก็ได้วะไปถึงกันหมดมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่มันต้องเลือกคันที่จะไปที่นั่นเฉพาะเฉพาะของเขาบางทีไปไม่ถึงก็ได้ใช่ไหม ไปไม่ถึงก็ได้อยู่ตรงกลางเนี่ยไม่ถึงแหละพอมันจดเพราะสถานีของไอ้คันเนี้ย มันแค่นี้ ใช่ป่ะเหมือนกันการเจริญกรรมฐานก็เหมือนกันบางทีมันไม่ถึงสุด ถึงจุดสุดยอดของมันหรอกแต่ว่ามันเป็นเพียงต้นทางกลางทางหรือว่าปลายทางเท่านั้นแหละ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องทุกที่จะต้องไปถึงปลายทางทั้งหมดใช่ไหม เพราะนั้นการปฏิบัติก็เหมือนกันนะ ก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าอันไหนเราจะไปแค่ไหน เราจะไปแค่ไหน ถ้าต้องการแค่ความสงบแก่จิตเฉยๆให้จิตใจสบายเฉยๆเอาก็เจริญไปไม่ว่า แต่ถ้าเข้าใจว่าอันนี้คือจุดสุดยอด <laughs> ทำแล้วถึงจุดสุดยอดแน่เลยอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเข้าใจใหม่ละว่ามันใช่หรือเปล่า ต้องเข้าใจใหม่ละเพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดเนี่ยทิศทางก็จะเปลี่ยน ทิศทางก็จะเปลี่ยนก็จะเดินยังไม่ถึงจุดหมาย นะมันเหมือนกบที่อยู่ใน ในกะลา มันเข้าใจว่าโลกมันกว้างแค่นั้นใช่ไหมแต่จริงๆมันมีกว้างกว่านั้นอีกอะ เหมือนกันแหละหนทางที่เราจะเดินทางไปเหมือนกันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยนี่คือที่สุดแล้วนะที่สุดแล้ว ถ้าเข้าใจถูกก็ เข้าใจถูกก็ดีไปนะถ้าเข้าใจผิดว่านี่คือที่สุดแล้วนี่ก็ลำบากหน่อยนะ แล้วใครจะมาบอกจะมาเตือนล่ะ อ่าตอนเนี้ยมันก็ต้องอาศัยการ พูดคุยหรือได้ยินได้ฟังทำแล้วล่ะว่า จุดสุดยอดของเขาคือตรงไหนต้นทางกลางทางหรือว่า ปลายทาง นะเพราะนั้นการเจริญกรรมฐานเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายนะที่มีโอกาส หรือมีความรู้สึกว่าอยากจะ ฝึกหัดหรือทดลอง จะได้รู้ว่า จุด ในการเจริญกรรมฐานเนี่ย มันมี ลำดับ แค่ไหน ลำดับแค่ไหนนะ เพราะนั้นให้ทราบแล้วกันว่าในการเจริญสมถะก็คือ ละกิเลสประเภท วิติกมะกับปริยุทธานะ นะแต่ถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ยละประเภทกิเลสที่เป็นอนุสัย นะ แต่ว่าไม่ใช่อนุสัยละอนุสัยอย่างเดียวนะในขณะที่เจริญวิปัสสนาเนี่ยกิเลสที่เป็นวิติกมะก็ถูกบรรเทาไปด้วย กิเลสที่เป็นปริยุทธานะก็ถูกบรรเทาไปด้วยเหมือนกัน เพราะอำนาจของการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันครอบคลุมกิเลสสามอย่างเลย ครอบคลุมกิเลสสามอย่างเลย อย่างเรามีกุศลธรรมเกิดขึ้นในการเจริญวิปัสสนาเนี่ย การที่เราจะต้องอาศัย สติปัฏฐานหรือกรรมฐานในหมวดของ อิริยาบถบัพพะที่ผมหรือว่าอาตมาเนี่ยจะสื่อให้ฟังเนี่ย มันต้องใช้ ทั้งศีล ทั้งสมาธิแล้วก็ปัญญาเหมือนกัน ในเมื่อศีลเป็นไปในฐานะที่เราต้องสำรวมกายวาจาที่พูดหกอย่างเมื่อเช้านี่ใช่ไหม สำรวมในทวารทั้งหลายเนี่ยไม่พูดไม่คุยไม่เที่ยวไป ดูสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นรู้จักประมาณในการหลับนอนรู้จักประมาณในการบริโภค นะรู้จักประมาณในการทำกิจต่างๆอะไรจำเป็นไม่จำเป็นตรงเนี้ย มันเป็นทำเป็นการบรรเทากิเลสนะที่มันหยาบๆให้มันบรรเทาเบาบางไปได้ด้วยอำนาจของการเจริญสติปัฏฐานโดยมีศีลเป็นตัวช่วยนะ แล้วก็เวลาที่กำลังเจริญสติอยู่นั่นแหละกิเลสที่มันจะเป็นกลุ่นในใจอะไรในใจเนี่ยมันก็สามารถจะถูกรู้ได้ด้วย ถูกรู้ในความเป็นรูปหรือนามนามอะไรรูปอะไรกิเลสเพศอะไรที่มันเกิดขึ้นมาสามารถจะรู้เป็นรูปเป็นนามได้ด้วย ก็มันก็บรรเทากิเลสที่เป็นปริยุทธานะที่กุ่นอยู่ในใจให้บรรเทาเบาบางไปด้วยในตัว และต่อไปกิเลสอย่างละเอียดนะที่ มีเกิดขึ้นด้วยอำนาจของความเห็นผิดเห็นผิดว่างามก็เลยไปยินดีเข้าเห็นผิดว่า สุขก็ไปยึดถือเอานะเห็นผิดว่าเป็นของเที่ยงก็เลยไปถือเอาว่ามันตั้งอยู่ตั้งมั่น หรือเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นความสำคัญผิดที่เข้าใจผิดขึ้นมาเนี่ยพอมันรู้ตามความเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยกิเลสที่มันจะไป ยินดียินร้ายต่ออารมณ์ทั้งหลายมันก็ถูกบรรเทาไปด้วยในตัว นะจนกระทั่งถึงวิปัสสนาที่เห็นตามความเป็นจริง จนกระทั่งเห็นว่านี้เป็นรูปนี้เป็นนามนี้นามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเงี้ย กิเลสที่เป็นอนุสัยก็ถูกละไปในตัวด้วยเรียกว่า เจริญวิปัสสนา ละอนุสัยแต่ว่ากิเลสที่เป็นวิติกรรมะที่ล่วงออกมาทางกายทางวาจาก็ดี กิเลสที่กลุ่นอยู่ในใจก็ดีก็ถูกบรรเทาไว้ด้วยในตัวเหมือนกัน นะมีครอบคลุมได้ทั้งสามเลย เจริญอย่างหนึ่งได้ครอบคลุมถึงสาม นะ นี่ก็คืออย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นสมถะได้แค่สองวิติกรรมะกับปริยุทธานะเท่านั้นแต่อนุสัยไม่มีสิทธิ์เลยที่จะทำให้เกิดการละกิเลสแบบนั้นได้ <coughs> ทีนี้มาดูนะเมื่อวานเมื่อเช้า เมื่อตอนเพลเราก็คุยไปแล้วเรื่องการ เรียนรู้เรื่องรูปเรื่องนาม นะ การรู้รูปนามเพื่อประโยชน์แก่อะไร นะ รู้เป็นรูปเป็นนามเพื่อประโยชน์แก่อะไรนะเพื่อประโยชน์การละความเห็นผิดนั่นเอง นะความเห็นผิดนะถ้าเรียกว่าอะไรวิปลาส นะ วิปลาสเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง วิปลาสะวิปลาส เราเคยได้ยินคำนี้ไหมเคยได้ยินเนาะ แต่เราเข้าใจความหมายลึกซึ้งไหมว่าวิปลาสมันเกิดขึ้นกับเรายังไงบ้างตอนไหนบ้าง จริงๆมันเกิดขึ้นกับเราตลอดเลยนะ ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ย จนกระทั่งหลับ ล้มตัวลงไปนอนเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วกับเราตลอดเลยนะในสี่อย่างเนี่ย สุภะบ้างสุขะบ้างนิจจะบ้างตัวตนอัตตาตัวตนบ้างเกิดขึ้นตลอดเลย อ่ะลองสังเกตดูง่ายๆเวลาที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆตื่นขึ้นมาใหม่ๆความรู้สึกเป็นเรานอนมีไหม เรานอน เราสุขเราสบายมีไหม มีใช่ไหมเนี่ยลักษณะในวิปลาสก็ทำงานละ นอนเป็นสุข <laughs> นอนสบายใช่ไหม แล้วใครสบายกว่าเราอีกใช่ไหม เราสบายเรานอน เนี่ยเกิดขึ้นแล้ว เวลาลุกขึ้นมาเนี่ยเรามีปวดมีเมื่อยใช่ไหม ใครปวดใครเมื่อยอ่ะ ก็เราอีกเห็นไหมเราไม่รู้สึกเป็นรูปเป็นนามเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ย อัตตวิปลาสก็ทำงานสุขวิปลาสก็ทำงานนะสุภาวิปลาสก็ทำงานนะ อ่าเวลาที่ตื่นขึ้นมาเวลาหน้าตานี้เรามีความรู้สึกเหนียว เหนียวไหมเคยเหนียวไหม ตอนตื่นออกมาใหม่ๆหน้าก็เหนียวปากก็เหม็นอย่างเงี้ยนะเนี่ยลักษณะเนี้ยมันมีความไม่งามอยู่มีอสุภะอยู่ความไม่งามอยู่ แต่ว่ามันถูกบดบังนะโดยการที่เราไม่ได้ไปใส่ใจความไม่งามตรงนั้นน่ะ แต่ไปใส่ใจสิ่งที่มันยังไม่มี คือความงามที่จะมีข้างหน้า ความสะอาดที่จะมีข้างหน้า เคยไหมเราเวลาเราล้างเราจะล้างให้มัน สะอาด เห็นไหม ตอนนั้นมีความสะอาดเกิดขึ้นไหม ตอนที่เราจะล้างให้สะอาด ยังไม่มีใช่ไหม
ยัง โดย
แล้วตอนนั้นน่ะอยู่กับความไม่สะอาดหรือจะไปหาความสะอาด
อยู่กับความไม่สะอาดอยู่
จริงหรือเปล่า
กำลังจะไปหาความ
ใจที่อยู่กับความไม่สะอาด กับไม่สนใส่ใจจะทำให้สะอาด
ไปใส่ใจตัวที่จะเฮ็ดให้สะอาด
ใช่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเรียกว่าสุภาวิปลาสทำงาน
พระวิปลาส
เกิดขึ้นแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวจะสะอาด เดี๋ยวจะสะอาด เดี๋ยวจะงาม <laughs> จริงไหม เดี๋ยวจะงามจริงไหม มันเหมือนเราเอา เอาสบู่ไปฟอกศพอะ อุปมาเหมือนเอาสบู่ไปฟอกศพ ถามว่าศพมันเป็นความง่ายงามไหม
บ่งาม
ใช่ มันก็เหมือนกันแหละไอ้ตภาพเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากศพหรอกใช่ไหม แต่มันยังไม่แสดงความเป็นปฏิกูลเดี๋ยวนั้นขณะนั้นเท่านั้นเอง แต่ว่าตอนนั้นมันแสดงอยู่ แต่เราเอาอะไรไปกบมันอะ ไปกบมันมันเหมือนเรานะเอาเอาสบู่ไปฟอกศพอะ เรารู้สึกมันสะอาดไหมล่ะศพอะ รู้สึกสะอาดไหมเราเราฟอกศพอะ <laughs> ต่อต่อให้ต่อให้สะอาดขนาดไหนมันก็เป็นศพอะใช่ป่ะ ต่อให้มีชีวิตไม่ชีวิตเหมือนกันคล้ายๆกับสภาพที่มันยังยังมีอยู่อะมันยังเดินได้มันศพเดินได้อะ มันจะเป็นศพเดินได้ยืนได้นั่งได้พูดง่ายๆนะ ลักษณะที่เราไปฟอกมันอะจริงๆมันมีความไม่งามอยู่แล้วถูกป่ะแต่มันยังไม่ปรากฏความไม่งามชัดเจนเท่านั้นเอง แต่เราก็ทิ้งตรงนั้นไป ทิ้งไอ้ตรงนั้นสภาพที่มันแสดงเป็นปฏิกูลออกมาไปไปหาสิ่งที่มันยังไม่มี ไอ้ความที่ยังไปใส่ใจตรงนั้นแหละคือทิ้งปัจจุบันไปหาอนาคตที่มีใกล้ๆลักษณะเนี้ยคือใส่ใจมนสิการผิดนะไปใส่ใจสิ่งที่ยังไม่มีว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นของดีของงาม เนี่ย สุภาพวิปลาสก็ทำงานในช่วงระยะเวลาที่เราไปเจอความไม่งามแล้วทิ้งหนีไปหาความงามที่จะมีข้างหน้า อุปมาเหมือนเราไปฟอกศพ <laughs> ฟอกศพ แบบนั้นเลยนะความรู้สึกเป็นจริงๆหรือเปล่าล่ะเออนะ เนี่ยธรรมชาติอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาเลย แม้แต่การถ่ายหนักถ่ายเบาก็เถอะ นะ สังเกตดูนะเวลาเราถ่าย เราก็จะเบ่งให้มันออก นะจะได้ สบายจริงไหม รู้สึกงั้นนี่พูดไม่ได้พูดหยาบนะมันเป็นงั้นจริง <laughs> จริงไหมโยม
โดย
เออจะถ่ายให้มันออกจะได้สบายใช่ไหมแต่ตรงตอนนั้นมันไม่สบายอยู่ใช่ไหม ไม่ได้สนใจนะไม่ได้ไปใส่ใจเลยนะไปทิ้งไปหาความสบายที่ยังไม่มีเลย แล้วมันสบายจริงป่ะ มันไม่ได้สบายหรอก มันเหมือนเราไปล้างศพไปแหละ คล้ายๆกับเราเอาของปฏิกูลออกมาจากศพอะ แต่ถามว่าศพก็คือศพเป็นยังค่ำใช่ไหม
โดย
เออ จากนี้มันเดินได้นั่นเอง <laughs> มันอยู่นั่งได้นั่นเอง มันก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ จริงๆไม่ไม่ได้สะอาด ไม่ได้งามหรอกนะ แต่ความรู้สึกของเราที่มันมีวิปลาสที่สำคัญว่ามันงาม ว่ามันสวยขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละที่มันเกิดขึ้นกับเราโดยเวลาที่มันมีความไม่สะอาดเกิดขึ้น แล้วใจไม่สนใจตรงนี้นะ ไปสนใจสิ่งที่มันเหมือนจะสะอาดข้างหน้าเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น <coughs> ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงถึงความวิปลาสของคนเนี่ย นะ อุปมาท่านเหมือนกับว่า ท่านอุปมาเหมือน อุปมาระหว่างสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง นะ เคยได้ยินป่ะ? เออ สุนัขจิ้งจอกตัวเนี้ยมันเข้าไปในป่า มันก็ไปเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ท่านเรียกว่าต้นทองกวาว ต้นทองกวาว ถ้า ถ้าเป็นทางอีสานก็เรียกต้นจาน ที่ลาวเรียกต้นอะไรไม่รู้ ต้นจานมันคือกันเนาะ สีมัน สีมันแดงๆนะดอกมันนะ สีมันแดงๆ ยิ่งต้นไหนที่มันสะพรั่งดีๆนะ มันจะสีมันเหมือนเลือดเลย เหมือนเนื้อเลยนะ เนี่ยไอ้ไอ้เจ้าจิ้งหมาจิ้งจอกตัวเนี้ย มันไปเห็นต้นไม้ต้นนั้นแหละ มันเข้าใจว่าอุ๊ยต้นเนื้อเว้ย เข้าใจว่าต้นเนื้อ ทีนี้มันเป็นเนื้อจริงเปล่า มันไม่ใช่เนื้อนะ แต่มันสำคัญว่าเนื้อนะ มันก็มองอยู่พักหนึ่ง พอดีมี มีลมมันพัดมา พัดมาแล้วไอ้ดอก ดอกไอ้ตรงกลางมันก็ร่วงปุ๊กลงมาชุดหนึ่งนะ ไม่ ไม่ได้ร่วงหมดนะ ร่วงมาทีละชุดนะ มันก็เหมือนก้อนเนื้อมันร่วงมา มันเข้าใจว่างั้นนะ แล้วมันก็วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปเพื่ออะไร เพื่อจะกินนะ พองับเข้าไป เฮ้ย มัน มันไม่ใช่เนื้อนี่หว่า มันเป็นดอกไม้ ใช่ไหม มันก็คายนะ คายออก แล้วมันก็มองข้างบน เฮ้ย ต้นเนื้ออยู่ข้างบน เนื้ออยู่ข้างบน ไอ้ที่ข้างล่างมันไม่ใช่ดอกไม้ ไอ้ที่หล่นมาไม่ใช่ ไอ้ที่อยู่ข้างบนคือเนื้อ แล้วมันก็เฝ้าอย่างเงี้ย สักพักก็หล่นไปอีก มันก็วิ่งเข้าไปงับอีก มันเข้าใจว่าเนื้อ พอจับไปโดนปุ๊บ เออ ดอกไม้นี่หว่า แต่มันก็ยังเข้าใจว่าไอ้ที่อยู่ข้างบนน่ะ คือเนื้อ ไอ้ที่ตกลงมานี่คือดอกไม้ คือไม่ใช่เนื้อ ไอ้ร่างกายของเราก็เหมือนกันนะ ตอนที่มันอยู่กับกายของเราเนี่ย เราก็ยังสำคัญว่ามันงามถูกไหม สำคัญว่ามันงาม ผมก็งาม ไอ้นุ่นก็งาม ไอ้นี่ก็งาม ลักษณะเนี้ยนะ ตราบใดที่มันยังอยู่บนตัวนะ แต่ถ้ามันตกออกมาเมื่อไหร่ ขากออกมาเมื่อไหร่ <laughs> บ้วนออกมาเมื่อไหร่ มันไม่งามทันทีเลยใช่ไหม
โดย
แล้วจริงๆมันไม่งามตั้งแต่อยู่ หรือว่ามันไม่งามตอนที่มันออกมา
มันไม่งามตั้งแต่อยู่ข้างใน
เออ ตั้งแต่อยู่แล้ว เส้นผมก็เหมือนกันใช่ไหม เวลาที่มันอยู่บนตัวเราเนี่ย เรารู้สึกว่างามนะ ถ้ามันตกไปในชามข้าวเนี่ย กล้ากินไหม ก็ไม่กล้า แต่อยู่ข้างบนกินได้ จริงๆมันเหมือนกันแหละใช่ไหม อะไรก็ตามที่มันอยู่กับตัวเนี่ยในความสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่างามว่าสวยว่าสุขเนี่ยมันทำงานตลอด ถ้ามันทิ้งออกมาแล้วเนี่ยมันไม่เอาละ เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ต่างกันหรอก เพราะความที่มันมีวิปลาสนะมันก็เลยเข้าใจผิดไง ว่าจริงๆข้างบนนี่งามข้างล่างนี่ไม่งามอยู่กับตัวนี่งามอยู่ออกนอกตัวแล้วไม่งาม จริงมันเข้ากันแหละ เราไม่ก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้สุนัขจิ้งจอก <laughs> ตัวนั้นเลย ใช่ไหม เนี่ยจิตใจของเราหรือปุถุชนที่ไม่ได้สดับตรับฟังเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนสุนัขจิ้งจอกแบบนี้แหละไม่ต่างกันเลยนะเราฉันในกิเลสที่มันยึดมั่นถือมั่นเห็นผิดว่าวิปลาสเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากที่ท่านอุปมาเหมือนกับสุนัขจิ้งจอกเลยนะเพราะนั้น ไอ้วิปลาสเนี่ยมันก็เลยทำงานตลอดเพราะมันใส่ใจไม่ถูก และมันก็ใจไม่ถูกด้วย ที่มันเข้าใจไม่ถูกมันเกิดจากมีปัจจัยอยู่นะ